ไม่สวยก็จีบหนุ่มฝรั่งติดค่ะ และที่สำคัญคือฝรั่งหลงมากๆ ถ้าคุณรู้สองความลับนี้สองความลับนี้มีอะไรบ้าง ข้อแรกเลย แต่งตัวให้สะอาดสะอ้านมีความมั่นใจนะคะ ไม่ต้องหรูหราก็ได้นะ แต่ให้คุณรู้สึกว่าคุณมีความมั่นใจนะ เป็นอะไรที่คนเขามองแล้วมันสบายตา มันดูมีเสน่ห์นะ แค่หน้าตาคุณโดดเด่น เป็นคุณเองนะก็มีเสน่ห์เต็มทนแล้ว โอเคไหมเนาะ ข้อที่2คืออย่าตัดสินตัวเองว่าตัวเองไม่ดีพอ การที่คุณไม่ตัดสินตัวเองก่อนอันดับแรกก็คือการที่คุณให้โอกาสกับตัวคุณเอง ถ้าคุณเป็นคนตัดสินว่าตัวเองไม่ดีพอไม่คู่ควร คนอื่นเขาก็มองคุณว่าไม่ดีพอและไม่คู่ควรค่ะ ดังนั้นคุณต้องมีทัศนคติที่ดีกับตัวคุณก่อน ใครจะมองคุณยังไงช่างมัน แต่คุณมองตัวคุณคือฉันเลิศ ฉันมันดีที่สุดในแบบของฉันอะไรแบบเนี้ย เป็นกำลังใจให้กับตัวเอง ไม่มีใครเชียร์ เชียร์ตัวเองค่ะ คนเราประสบความสำเร็จได้ไม่ได้เกิดจากคนภายนอกเชียร์เรานะ แต่เกิดจากแรงขับจากตัวเราเองที่เป็นกำลังใจให้กับตัวเอง ดังนั้นอย่าตัดสินตัวเอง สองสิ่งนี้แหละค่ะที่จะทำให้คุณประสบความสำเร็จมีแฟนต่างชาติได้ ดังนั้นอย่าท้อลุยต่อวันข้างหน้าคือโอกาสของคุณค่ะ